วันนี้เราจะมาทำที่ตั้งครับตัวยาวกันทำอย่างไรนะครับมันก็มีสองวิธีนะครับถ้าเราไม่ใช้ถ้าเราให้มันล็อกไม่ให้มันหมุนได้แล้วก็ผ่าข้างในเราแบบกลมๆเลยก็ไม่มีอะไรมีสปริงอยู่ตัวนึงข้างในครับแล้วก็ส่งแกนยาวมาดันเข็มนาฬิกาตัวนี้นะครับอ่าถอดนี่ดูเลยนี่เลย อืด แล้วก็ แค่นี้เอง แค่นี้อืมแล้วตัวนี้นี่คือกันกันหมุนแต่ตัวใหม่เนี่ยถ้าให้ดีเรากลึงเกลียวนะครับตัวเนี้ยทำเป็นเกลียวขันเข้าไปในรูเนี่ยมันก็จะ ไม่ได้หลุดออกมา แต่มันประคองไว้เฉย สปริงอยู่ในนี้นะครับ ออกให้เราไหมเนี่ย สปริงนี้ก็จะอยู่ในแกนนี้ลักษณะนี้ครับดันเข็ม เนี่ยลักษณะนี้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ดันไปสปริงก็นะดันกลับเนี่ยดันกลับ เนี่ยสปริงดันกลับไม่มีอะไรมากมายเอ่อเพื่อนๆอยากรู้อยากให้ทำตั้งนานแล้วเราก็ไม่มีเวลาทำให้ดูสักที วันนี้ก็มีโอกาส ได้ทำนะครับเพื่อจะ ไปติดตั้งแท่นเจียข้อ ก็เลยทำให้อีกฝั่งหนึ่งก็ ผ่าเราใช้เข็มขัดรัดนะ รูก็ใช้แปดมิลนะครับรูข้างในแปดมิลนะมาตัด ช่างไพฑูรย์ใช้ยาวเจ็ดนิ้ว ยาวทั้งหมดเจ็ดนิ้ว ยาวเจ็ดนิ้ว ตัวนี้นะครับก็กลึงลักษณะนี้นะครับใส่บูทตัวนึงอ่า ตัวนี้ผมไม่ได้ทำแบบ ล็อกตายตัวถ้าล็อกตายตัวก็ผ่าแล้วก็ใส่เดือยตัวนึงก็จะไม่ให้หมุน ตัวนี้มันอิสระไม่เป็นไรนะครับ ปลายก็เราใช้เหล็กแข็งกลึง เหล็กนี้ใช้แกนของ เครื่องตัดหญ้านะครับก็แข็งพอได้แล้วก็จะชุบปลายนิดนึง เพื่อให้มันแข็งหน่อย นะครับแล้วก็ใส่ก็ใส่อย่างเงี้ยตัวนี้เจาะรูนะครับเจาะรูสิบมิล นะเจาะรูสิบมิล เพื่อให้สปริง เนี่ยสิบมิล ด้านนี้แปดมิลมันจะพอดี นะครับ <coughs> ใส่เข้าไปนะครับ มีอะไรมากครับแค่นี้ นะ แต่ถ้าเอาออกเราหาอะไรส่งด้านนี้ไปก็หลุดออกไปเข้าก็หาบูทตัวนึงนะครับส่งเข้าไปอะไรส่งก็ได้ เสร็จแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ดันไปเด้งกลับดันไปเด้งกลับ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านท้ายนะด้านท้ายแล้วก็ผ่าไว้สักสี่มุมเพื่อ ใช้นี่ครับก็ใส่เข้าไป นะ ตัวนี้ก็ใช้รัดนิดหน่อยถ้าแน่นก็ไม่ต้องรัดก็ได้นะครับเนี่ยก็เสร็จละนะครับ แล้วเราแล้วแต่เราจะไปใช้งานอะไรนะครับตอนนี้จะมาติดแท่นเจียร์ออกแบบมานิดนึงตัวนี้ก็ ตั้งสูงสูงต่ำได้นะนี่ตั้งสูงต่ำตั้งได้ที่แล้วก็ล็อก น็อตสองตัวถ้าเป็นกระบาดแบบนี้ครับน็อตเดี๋ยวออกกระบาดไว้สำหรับบิดนิดนึง ถ้าส่วนไม่เที่ยงไม่ไม่ตรงนะครับนี่ก็ลง เราก็คลายออก พอได้ที่เราก็ล็อกตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เรียบร้อยไปด้วยดี ใช้ฐานแม่เหล็ก นะฐานแม่เหล็ก